นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกกสังโฆสังฆังณามิอิติสุขะโตชุตินทะโร นะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะออุสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขะโตชุตินทะโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะออุสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกกะสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขะโตชุตินทะโร นะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะออุสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกกะสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขะโตชุตินทะโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะออุสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกกะสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขะโตชุตินทะโร นะโมพุทธายะนะสิวังพมามามะออุสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกกะสังโฆสังฆังนะมามินะมอิติสุขะโตชุตินทะโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะออุสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกกะสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขะโตชุตินทะโร นะโมพุทธายะนะ ay ay as, สิวังพมมามะออุสุปฏตปินนโปโนภะคะวะโตสาวกะส,งสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขะโตชุตินทะโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะออุสุปฏตปิปโนภะคะวะโตสาวกกะสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขะโตชุตินทะโร นะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะอาุ